สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่ไหมอีกแล้วค่ะ คุณครูพี่ไหมจะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมประกอบเพลง ล้างมือสู้โควิดกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ
ชูมือขึ้นไปตรงๆ แล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือขึ้นไปตรงๆ แล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
โยกซ้ายโยกขวาแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอคกสาก พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอครกสาก อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
มะละกอครกสากแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือนั้นไปขุดดิน อยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูก พามือนั้นไปขุดดิน อยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูก อย่าเอามือสัมผัสจมูก
อย่าเอามือสัมผัสจมูก
พรวนดินรีบปลูกแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือไปจับอะไร พวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปาก พามือไปจับอะไร พวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปาก แค่ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
แค่ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
โควิดระบาดล้างมือไวๆ
ถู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 
อย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆนะคะ เด็กๆ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของตัวเรา และที่สำคัญค่ะ เชื้อโรคก็จะไม่เข้าสู่ร่างกายของเราด้วยนะคะ วันนี้คุณครูพี่ไหมขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย